อันนี้ชอบมาก หนูชอบเพลงนี้มาก
ชอบเพลงนี้มากแบบลองใหม่ได้นะ
อันนี้ relate ค่ะ
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยากอยากเจอคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you where are you
เมจิค่ะ rapper ความน่ารักค่ะ
อิมาลาค่ะ Dance ค่ะ ความ fierce ค่ะ
คริสค่ะ Visual ค่ะ หนูค่ะ
มินนี่ค่ะ Vocals ค่ะ รอยยิ้มค่ะ
Hi Vogue Thailand and we are ALALA
And these are 10 songs in our playlist.
ร้องไห้ดังๆ
รู้สึกว่าเหมือนความฝันของพวกเรา complete เป็นหนึ่งแล้วค่ะ แล้วแบบเออมันเป็น step ใหญ่อีก step หนึ่งที่ทำให้พวกเราได้ตามความฝันของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วที่สุดพิเศษไปกว่านั้นก็คือเพลงนี้ก็คือเพลงโปรดหนูเหมือนกันนะคะ ก็คือเพลงร้องไห้ดังๆ เพราะว่าฟังครั้งแรกรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันต้องมันแน่ๆเลยแล้วคนน่าจะเต้นตามเยอะค่ะ แล้วก็เลยเป็นเพลงเดบิวต์ค่ะ
Three, two, one. ไม่รู้จะคู่ทำไม อยากทิ้งก็ไปดีๆ คอยลืมฉันได้ ถ้าคิดว่ามันง่าย no no แต่ก็เอาใจช่วยนะ Yeah.
ลูกคอสวรรค์มาก
feedback ดีมากเลยเพราะว่าเหมือนพวกเราก็ได้เห็นแบบพวก dance คนที่เขาชอบ dance กันบน TikTok แบบเขาเต้นกันเยอะมากแล้วแบบเออพอไปคอนเสิร์ตมีคนร้องเพลงของเราได้ เราก็แบบรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
จำได้เลย moment ที่เราได้ feedback มาจากแฟนๆ ที่ได้ฟังเพลงบอกว่าชอบดนตรีของเพลง เพราะมันจะมีผสมหลาย ๆ สไตล์เข้าไป ก็เลยรู้สึกดีใจค่ะ ที่แบบมีแฟน ๆ ที่ชอบในเพลงของเราด้วยค่ะ แล้วก็มันก็มีท่าเต้นเยอะด้วย เห็นหลาย ๆ cover เลยค่ะ
มีเพลงเยอะเลยค่ะ selection เยอะมาก selection
Where is ความรักไหม
เจ็บ
หรือว่าเจ็บนะ
I คิดเจ็บนะ
สำหรับ I คิดว่าเสียใจไม่เสีย
I ก็คิดว่าเสียใจไม่เสียดาย
ใช่เพราะว่าแบบ it's kind of like เหมือนแบบ empowerment นะแบบ confident ว่าแบบเราเสียใจนะ แต่แบบเราไม่ได้เสียดายที่แบบได้เจอเธออะไรแบบนี้
อุ๊ย อันนี้
นี่อันนี้ดีมาก ใช่
Catchphrase มาก
แต่ตามจริงใครอยากจะแบบเศร้าให้สุดนะคะ
Very
ก็สามารถฟังเจ็บนะได้เหมือนกันค่ะ
เจ็บ นะได้
เพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบ hurt me
เออมีสอง mood ใน EP แรกเนาะ
ใช่ค่ะ เถียงเก่งค่ะ
เออเออใช่ใช่ถูก
คนข้างรัก
โอ้ย
ถูก
คือแบบ
yeah เขียนเก่ง
เสียงเก่ง
love someone right
ข้างรักภาษาอังกฤษ
ข้างหลัง is like
ข้างรัก is like แบบมี
In love อะ
in love
In love
in love เออเออ
เถียงเก่งค่ะ
เขียน
เถียง
เออ
เก่ง
เก่ง
เสียง
เหมือนเป็นเพลงแบบเอ้ยทำไมถึงแบบอยู่เป็นแบบนี้อะไรแบบนั้นอ่ะ
แล้วดนตรีเถียงเก่งคือน่ารักมาก
เออ upbeat upbeat
แบบเขินเขินอายอายอะไรแบบนั้น
เออ
มีความ summer feel นิดๆ
Yes.
exciting
หนูชอบท่อนนี้
again
again again again มันแบ่งได้เป็นสอง
อุ๊ย
memory คือ memory หนึ่งก็มันแบบกลับมาย้อนหลังดูแล้วแบบเอ้ยมันแบบดีอะไรแบบนั้น อีกอันหนึงก็มันแบบลองใหม่ได้นะ
อุ๊ยอันนี้ฮอตมาก
เออนี่ฮอต
อันนี้ relate ค่ะ
ไอจะเลือก
อ่าถือจอบ
เออ yeah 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 เพราะมัน
ก็ได้เออ
Yeah
เป็นแบบ signature
ใช่ อีกเพลงหนึ่งที่ไอคิดก็คือร้องไห้ดังๆเพราะมันเป็นเพลงแรกของเราเป็นเพลงเด่บิวต์ก็เลยถ้าแบบฟังร้องไห้ดังๆก่อนมันจะเหมือนเป็น
เป็น อ่า ใช
fresh start ของ ALALA ค่ะ เป็นแบบจุดแรกของ journey ค่ะ
แบบ ALALA เป็น girl group ที่new generation ที่มีความ elevating ของ fashion ค่ะ ก็เป็นแบบเด็กอินเตอร์ที่มีความแบบในการแต่งตัวการแบบ fashion อะไรแบบนั้นค่ะ
เป็นวงที่มี energy มากค่ะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมี character ที่
แตกต่าง
แตกต่างกัน แต่ว่าตอนรวมตัวแล้วมันก็กลมกล่อมค่ะ
อู้ ว้าว explain เวอร์
ใช้คำดีกลมกล่อม โอ้
Alala to the top.
Oh, that's your favorite, right?
ไอชอบเถียงเก่ง
I ชอบเถียงเก่ง
คือมันแบบรู้สึกอ่ะอิมชอบอะไร
ไม่ชอบ
ไม่รู้อะแล้วด้วยนะ
You like everything.
ชอบร้องไห้ดังๆ
อ่า
คืออาเถียงเก่งก่อนคือหนูรู้สึกว่าเถียงเก่งมันเป็นเพลงที่แบบเหมือนมอบความสุขอะเราก็แบบมีความสุขเพราะว่าเพลงมันน่ารักเนาะ
อ่ะเถียงเก่งก็
ใช
แล้วค่ นดูก็แบบสามารถกระโดดโลดเต้นตามได้ คือเป็นเพลงที่หนูรู้สึกว่าสามารถ free form ได้มากที่สุดค่ะ ก็เลยชอบแสดงเถียงเก่งค่ะ
เป็นเพลงที่แบบมีความแบบ positive meaning อะค่ะ แล้วแบบเหมือนแบบมันน่ารักไง หนูก็คิดว่าแบบเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเออมันโชว์แล้วมันสนุกเพราะว่าคนไปมันก็แบบ hype ได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมินนี่ชอบ ALALA to the top เพราะว่าชอบความหมายเพลงมาก เป็นความหมายที่ดีแล้วก็ท่าเต้นอะทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีเรารู้สึกว่าแบบเพลงมันส่งพลังอะค่ะ ก็เลยทุกครั้งที่ได้ขึ้นแล้วก็ชอบเพลงนี้แบบมากกว่าเพลงอื่นเป็นพิเศษ And you
อิมชอบ อะไรนะไอ้พูดอะไรนะร้องไห้ดังๆร้องไห้ดังๆเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่อิมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก
ร้องไห้ดังๆ
ALALA ด้วยเพลงนี้ก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่โชว์อะทุกคนแบบว่าอินแล้วก็แบบตื่นเต้นที่ได้แบบมาฟังเพลงนี้ไลฟ์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบโดยเฉพาะท่อน break dance รู้สึกเต้นมันสุดๆค่ะ
โดเรมีค่ะ
โดเรมี
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่โดเรมีที่รีมิกซ์อะ
โดเรมีโดเรมี ใช่เป็น โปรเจกต์40 ปีโซน 40 ปีแกรมมี่ค่ะ
ส่วน
ก็เป็นเพลงที่เพลงเก่าของแกรมมี่มากลับมารีเมคค่ะ แล้วก็เราก็ได้ทำโดเรมีเนาะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบเหมือน core childhood ของทุกคน
ใช่ คือทุกคนต้องสามารถร้องตามได้ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบมี signature ที่แบบดีมากๆของเพลงอยู่แล้ว แล้วเราก็มารีมิกซ์ทำให้มันเป็นแบบเวอร์ชันของพวกเรา ALALA ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเต้นสนุกมาก แล้วก็คนฟังก็มันด้วยค่ะหนึ่งสองสามโด เรมีโดเรมีโซลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
อุ้ยเรามีนะเรามีเยอะเลย
เอ้ยจริงๆเรามีหลายเพลงเลยนะทดสอบ
โหแล้วมันเยอะมากอะ
อันนี้ out out เป็นเพลงแรกที่
เอาเอา yeah
โอ้ยอยู่
Oh my god เอาเอาของ Charli XCX เป็นเพลงแรกที่พวกเราทั้ง 4 คนได้เอาไปสอบของ monthly evaluation ของ Grammy ค่ะ
ใช่ใช่
และเป็นเพลงที่เหมือน จับตาผู้ใหญ่ ก็เลยทำให้กลายเป็นกลุ่ม ALALA ค่ะ เพลงที่ถือว่า
เป็นเพลงที่เราใช้เวลานานมากในการฝึกซ้อม
การคิดท่าเต้นกับซ้อม
ใช่ค่ะ
คิดท่าเต้นเอง แล้วก็แบ่งท่อนเองอะไรแบบนั้นค่ะ I have one.
ยากมากเลยอันนี้ So hard.
แล้วแต่ feel
ได้ อันนี้เอาจริงๆชอบทุกเพลงนะคะ
Other feel.
แต่ละมือ แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นร้องไห้ดังๆค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วก็เป็นเพลงที่หนูรู้สึกว่าไม่เคยได้ยินแบบดนตรีอย่างเงี้ย ตอนฟังครั้งแรกคือมันจำได้มากๆเลย แล้วก็สามารถแบบร้องตามได้ค่ะ หนูรู้สึกว่ามันแบบติดหูด้วยค่ะ ก็เลยชอบแล้วก็ดีใจที่เพลงนี้ได้มาเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราค่ะ
เคยชอบเพลงเถียงเก่ง เพราะว่าเป็นเพลงที่ เหมือนแบบจำได้เลยครั้งแรกที่เปิดฟังแล้วแบบ เออมันไอท่อน again again right is เป็นท่อนที่แบบเออพอถ้าสมมติเราโตขึ้นไปนานๆแล้วกลับมาฟังมันแบบ เออมันเหมือนเรากลับไปแบบอยู่ใน moment นั้นที่แบบมีความสุขอะไรแบบนั้น yeah
Nostalgic, yeah. หนูมินนี่ชอบเพลง ALALA to the Top ค่ะชอบเพลงนี้เพราะว่าด้วยความหมายด้วยมันเหมือนปลุกพลังขึ้นมา ความหมายมันแบบ I'm gonna fight and like we're gonna go to the top แค่ชื่อเพลงมันก็เป็นความหมายที่ดีค่ะ
yeah.
ก็เลยชอบเพลงนี้มากที่สุดค่ะ
อิมขอพูดซ้ำได้ไหมคะร้องไห้ดังๆค่ะ <laughs> ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงเดบิวต์ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามัน
Yeah.
hold a core memory มากๆเลย เพราะมันเป็นเพลงแรกของพวกเราก็เป็นแบบ start of everything อิมรู้สึกว่าถ้าเกิดกลับมาดูอ่ะ ก็คือเพลงเนี้ยจะเป็นเพลงที่แบบ touch มากที่สุดค่ะก็เลย
ใช
เจอ่เจอเจอ
ชอบ
มีค่ะ
อุ๊ยมีค่ะ
มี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 อยู่มี
มีเยอะเลยค่ะ
<laughs> มีเยอะม
อยู่มี
เยอะ
าก
อ่ะอยู่ต่อ
What's your favorite?
ช่วงนี้ชอบ Feat ค่ะของพิกซี่
อ่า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 
ใช่ค่ะ
Good
อ่ะต่อค่ะมินนี่
<laughs> มินนี่ชอบเพลงตอนแรกจะตอบ Feat แต่อีกเพลงหนึ่งของ Pixie ที่มินนี่ชอบก็คือไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังได้ตลอดเลยชอบ beat มากมันเพราะอะพี่แบบฟังได้ทุกครั้งเลยใช่ค่ะแล้วมันมีเวอร์ชันของเจ้าหลูซือด้วยเป็นเวอร์ชันจีนอันนั้นก็เพราะเหมือนกัน
คริสตอนนี้เพิ่งกลับมาฟัง เพลง Shooting Star ของ Tigger
อุ๊ยอันนี้ชอบมาก หนูชอบเพลงนี้มาก
ชอบเพลงนี้มากแบบเพลงแบบมันดีอ่ะ
So sad.
หนูชอบเพลงแค่ไหนแค่นั้นของ BUS unit 5 คนค่ะ เพราะมันแบบมันแค่ไหนแค่นั้นจริงๆค่ะทุกคน มันเศร้า แต่ว่ามันเพราะมากทุกคน มัน touch แล้วมันเพราะมากค่ะ หนูก็ชอบ อีกเพลงที่ชอบมากก็คือ Hot to Hot ของ 4EVE ค่ะ คือแบบ เต้นมันมากจริงๆค่ะ ชอบค่ะ รู้สึกดีใจมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ใน Family T-POP ค่ะ เพราะเวลาเราไปเห็นพี่ๆ T-POP ทุกคนนะตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็น่ารักมาก ๆ แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้เล่น Challenge พี่ๆของพวกเขาเนาะ คือทุกคนมี uniqueness ที่แตกต่างกันแต่ละวงคือดีมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะพา T-POP ไปไกลๆค่ะกับทุกคนค่ะ
Yes.
Where's ความรัก Where are you ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลง pre-release ก่อนเข้า EP 2 ของพวกเรานะคะ ความหมายของเพลงนี้ก็จะเป็นแบบในเรื่องแบบพอเราแอบชอบคนนึงเราก็อยากรู้ว่าแบบเขาชอบเราไหม แล้วก็แบบรักมันก็ยากเนาะ เพราะว่าแบบ เราแอบชอบเขา
ทำไมมันยากอ่ะ
มันยากก็ต้องแบบ find a way to like
ก็ต้องหาก็ต้องหา
ต้องหา
ค้นหาหน่อย
ในเขาวงกต somewhere
ในโขง มินนี่หาไกลจัง อย่างแรกเลยนะคะ ชอบทำนองกับดนตรีค่ะ ชอบแบบ rhythm แบบความแบบ feel ช้า คือพวกเรา ALALA ไม่เคยได้ทำเพลงแบบ feel medium แล้วก็ฟังง่ายมากๆ แล้วก็อยู่ใน playlist ของหนูด้วยค่ะ
คริสชอบท่าเต้นเพราะว่ามันง่ายขึ้นจากแบบเพลงอื่นๆ แต่ว่ามันเป็นท่าเต้นที่แบบทุกคนเต้นได้ มันง่ายมากเลย มีความหมาย เล็กๆเข้าไปข้างในด้วย
เอ้ยไอตอบแบบนี้ได้ไหมไอชอบที่เราได้มีพระเอกใน MV
ได้ค่ะมินนี่เพราะว่าพวกเราห่างหายไปกัน
<laughs> มัน ใช่ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ ALALA ได้พระเอกใน MV แล้วก็เหมือนมันเพิ่มมิติใน MV ด้วยค่ะ
สำหรับอิมน่าจะเป็นลุคค่ะ เพราะว่าลุค MV นี้ทุกคนมีคนเปลี่ยนเยอะมากๆเลยนะคะ เมจิผมสีชมพูนะคะ แล้วก็คริสได้เปลี่ยนเป็นผมสีแดงด้วย
Rare.
ว้าว
ใช่ แล้วก็อิมอะชอบลุค character ของพวกเรามากๆเลยใน MV นะคะ
Two, one.
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยาก
อยากเจอคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก
อยากเจอคน
So where are you Where are you เย้
อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยากอยากจะคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you where are you?
ก็เพลง Where is ความรัก Where Are You ออกแล้วนะคะ ไปฟังได้บน all streaming platform แล้วก็บน YouTube นะคะ ดู MV พวกเราได้ค่ะ และถ้าอยากติดตามพวกเรา ALALA นะคะ ก็ติดตามได้ที่ alala.whitefox ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพวกเราก็มี challenge ใน TikTok นะคะ ชื่อว่า ALALA Where is ความรักค่ะ ก็สามารถไปเล่นแล้วก็ติด hashtag ของพวกเราได้นะคะ บ๊ายบาย